นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ครับสวยๆเลยครับ ของเดิมสมบูรณ์ทุกอย่างครับ แล้วเปลี่ยนเกียร์เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หกเป็นหก speed นะครับหก speed สำหรับเกียร์ manual นะครับหก speed ถือว่าใช้ได้ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้มีรถเล็กๆนะครับที่น่าสนใจมาแนะนำนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Suzuki Swift ครับเป็นปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก ครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง RX ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับใครหา Swift ตัว RX อยู่นะครับตรงนี้เลยครับ คิว อาร์ Code ไปตรงนี้ครับ add ไลน์ คิว อาร์ Code ไปครับบันทึกแคปหน้าจอนะครับ add ไลน์ คิว อาร์ Code เข้ามาหาบอยครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดแล้วก็เรามาคุยเงื่อนไขในการออกรถกันนะครับมาเรามาชม detail รายละเอียดตัวรถกันนะครับสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง RX คันนี้นะครับได้ไฟหน้ามาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับนะครับแล้วก็จะได้ไฟตัดหมอกมาครับ ดีไซน์ของกระจังหน้าครับตัวนี้ออกมาได้โดดเด่นมากนะครับสวยมากนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากเห็นรถตัวจริงก็ add ไลน์เข้ามาหาบอยตาม คิว อาร์ Code ด้านด้านบนได้เลยนะครับมาดูขนาดแม็กและยางกันบ้างครับมาเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับยางตัวนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ครับให้ขนาดยางมาที่ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ครับได้แม็กขอบ สิบหก นะถึงจะเป็นรถเล็กๆอย่างเงี้ยได้แม็กขอบ สิบหก เพราะตัว RX เนี่ยได้แม็กขอบ สิบหก มาเลยถือว่า match ครับยางปี สองพันสิบเก้า ดอกยางก็ยังล้นๆอยู่นะถือว่าใช้ได้ครับกระจกมองข้างครับปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงตัวประตูรถครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับและเนื่องด้วยตัวนี้มันเป็นกุญแจแบบ keyless push start ครับนะครับก็จะมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกตรงนี้ได้ครับ นะครับกดเปิดล็อกปิดล็อกได้เลยนะครับมาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับมา นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ครับสวยๆเลยครับ ของเดิมสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ดูแผงข้างประตูกันครับมา นี่ครับรายละเอียดแผงข้างประตูครับวัสดุทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็จะได้ตัวปุ่มปรับกระจกนะครับซ้ายขวาแล้วก็ตัวนี้ปุ่มพับกระจกนะครับกระจกออโต้บานคนขับนะครับ ได้ที่วางแก้วมาตรงช่อง ประตูแผงข้างประตูครับ ประตูหลังครับตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กขึ้นขนาดตูดมันก็จะสั้นเข้ามาหน่อยนะครับแต่ว่าดีไซน์ของกระจกเขาก็ทำไม่ให้ทึบไม่ให้อับนะครับโดยที่ว่ามีกระจกบานเลื่อนอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกระจกบานที่จะไม่สามารถเลื่อนได้อยู่ตรงนี้นะครับ ประตูมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับเดี๋ยวเปิดล็อกก่อน มา มา นี่นะครับมาดูโครงสร้างหลักกัน นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คครับ สวยงามมาก เม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างเลยนะบางทีสีขาวเนี่ยก็อาจจะมองภาพในในกล้องไม่ชัดนะครับใน YouTube หรือในอะไรไม่ชัดนะครับก็ลองเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ครับ แผงข้างประตูครับได้ที่วางแก้วมาครับ นะครับกระจกไฟฟ้าครับ ก็ถือว่าสวยงามครับมาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายนะครับให้ไฟเบรกมาสามดวงครับดวงที่หนึ่งดวงที่สองและดวงที่สามครับโลโก้ตัว S Suzuki นะครับอยู่ตรงกลางนี่เลยแล้วก็ Swift RX ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ได้ Parking Sensor มาแล้วนะครับ กันชนหลังนะครับดีไซน์มาเต็มแล้วก็ใหญ่มากนะครับสำหรับตัวพื้นที่เก็บสัมภาระเรามาดูนะครับ นี่ครับ รถเล็กๆใช้ในเมืองก็ไม่ไม่ถึงขนาดที่ต้องกว้างขวางมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะกระเป๋าเดินทางเนี่ยสองใบวางสบายๆครับสำหรับนี่ตัวน็อตครับ มาดูน็อตฝั่งนี้ครับมา น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับอีกฝั่งเช่นกันครับ ดูรางน้ำครับมาตะเข็บ นะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยสมบูรณ์ครบนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมสวยสมบูรณ์ครบครับเดี๋ยวดูซุ้มยางอะไหล่กันบ้าง นี่ครับตัวนี้เป็นชุดปะลมครับพร้อมตัวปั๊มลมอัตโนมัติครับนี่เป็นตัวน้ำยาครับ รถสมัยนี้ก็จะเป็นตัวชุดปะลมแล้วนะก็เครื่องมืออยู่ตรงนี้ครับหูลากเครื่องมืออยู่นี้ทุกอย่างอยู่ครบครับ อ่ะแล้วดูตรงนี้ช่องมีอะไร ช่องนี้มีอะไรบ้าง รู้สึกจะเป็นแม่แรงแม่แรงอ่าแม่แรงอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มาดูด้านซ้ายของตัวรถกันบ้างครับ นะครับดูประตูกันนี่ เห็นไหมครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยครับ รถสวยสมบูรณ์เลยอ่ะถือว่าน่าใช้เลยครับ ปุ่ม กด keyless นะครับมีทั้งสองด้านทั้งซ้ายและขวานะครับ อย่างแน่นๆเลยเนี่ย ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยมาก เอาละครับมาดูตัวนี้กันเพจตัวรถครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวท้ายรถนะครับเป็นเป็นรหัสตัวรถอันนี้เป็นหมายเลขตัวถังครับ ตอนนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับ เค สิบสอง นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดตัวหน้าห้องเครื่องครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมครับ มาครับเรามาชมตรงหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างว่าจะสวยงามขนาดไหน นี่ครับดูน็อตฝากระโปรงครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับหมายเลขตัวถังรถอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้น็อตแก้มครับ มาถึงคานหน้าครับน็อตเดิมหมดครับเห็นไหมครับ ดูคานหน้าอีกตำแหน่งครับเดิมหมด แล้วก็น็อตแก้มครับ น็อตฝากระโปรงครับ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ SUZUKI SWIFT นะครับ เป็น eco car ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีครับ ตัวนี้ให้แรงม้ามาที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ค่าเฉลี่ยในการกินน้ำมันเท่าที่คุยกับคนที่เคยใช้ แล้วก็ถามผู้ใช้งานมานะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ โลลิตรทำได้แน่นอนครับ ต่างจังหวัดขึ้นถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรครับทำได้แน่นอนครับ รถถือว่าสวยเลย หน้าห้องเครื่อง body ทุกอย่างโดยรวมสวยครับ สมบูรณ์ครับ บอยให้คุณภาพของโครงสร้างหลัก body นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ตำแหน่งน็อตทุกตัวไปให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ น็อตไม่เคยแกะเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในครับว่าภายในของเจ้า RX ซึ่งเป็นตัวท็อปของ Swift เนี่ยจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันครับไป มาครับ เราเข้ามาอยู่ในเจ้า Suzuki Swift คันนี้กันแล้วนะครับ กุญแจ keyless push start กุญแจวางไว้ เหยียบเบรกกดสตาร์ท สตาร์ทติดเสียงนุ่มนวลมากนะครับ ประทับใจมากนะครับ เรามาดูรายละเอียดเลยครับมา ด้านบนครับ คอนโซลข้างบนนะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แต่เล่นดีไซน์มาแบ่งเป็น สอง ช่องระหว่างนี้นะครับ ได้แอร์แบ็กมาครับ ได้ที่วางของนะครับ ได้ที่วางของตรงนี้มา แล้วก็ได้ลิ้นชัก ครับสำหรับใส่ของ book service นะครับ คู่มือการใช้งานทุกอย่างอยู่ครบครับ มาถึงหน้าจอวิทยุครับ ตรงนี้เล่น ซี ดี นะครับ เล่น ซี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ เล่นได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาถึงตรงแอร์ครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ครับ แอร์ออโต้นะครับ แสดงผลเป็นดิจิตอลครับนะ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นตัว power outlet ครับ power outlet แล้วก็ช่อง ยู เอส บี ครับ รองรับ ยู เอส บี นะครับ นี่เป็นที่ใส่ของนะครับ แล้วตรงนี้ก็ใช้วางแก้วได้นะครับหนึ่งตำแหน่ง เกียร์ครับ มาถึงเกียร์ สเต็ปเกียร์ตรงนี้ใช้สามารถใช้เป็นเกียร์ manual ได้ด้วย manual ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สเก็ปสเต็ปเกียร์มีตั้งแต่ตัว M ครับ ตัว M เนี่ยเป็นเป็น manual ครับ สามารถใช้ paddle shift ที่พวงมาลัยครับที่จะเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัว D ครับ ตัว N และตัว R ครับ มาถึงด้านพวงมาลัยกันครับมา พวงมาลัยรถเป็นพวงมาลัย multifunction ครับ รถเล็กๆ อย่างนี้นะครับ ได้ multifunction มาและได้ cruise control มาครับ ถือว่าทำออกมาได้ option ได้ดีนะครับ ด้านหน้าของพวงมาลัยเนี่ยครับเป็น paddle shift ครับ เมื่อเราเข้าเกียร์อยู่ในสเต็ปตัวเกียร์ M นะครับ ก็สามารถใช้เป็นเกียร์ธรรมดาได้เลยครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์อยู่ที่พวงมาลัยได้เลยครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังครับ ออกแบบมาเป็น สาม ก้านครับ แล้วก็เป็นโลโก้ S อยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ มาถึงเรือนไมล์ครับ รถปี สิบห้าจุดสิบหก นะครับ รถ หก ปี ตีแค่หก ปีพอ วิ่งแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบหก กิโลครับ รถ หก ปีวิ่งปีละไม่ถึง สองหมื่น โล ถือว่าวิ่งน้อยมากเลยนะครับนะ ถือว่าน้อยมากครับ มาถึงด้านเบาะกันครับครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับ เบาะเป็นเบาะหนังสำหรับ ของตัวเบาะสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แล้วแต่ความสูงของคนขับนะครับ ว่าจะชอบอยู่ในตำแหน่งไหนครับ แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเมื่อเวลาบอยนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วนะ รู้สึกว่ามันทุกอย่างเนี่ยรอบตัวเราเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับนะ มันจะทำให้เวลาขับรถเข้าไปในเมืองเข้าจอดเข้าอะไรมันง่ายนะครับนะ แล้วก็มาดูด้านบนหลังคากันบ้างเพดานนะครับ ตัวนี้ได้ตัวกระจกสองหน้ามาครับม่านมันแดดนะครับ และตัวนี้ครับ ตัวฝั่งผู้โดยสารยังไม่มีกระจกสองหน้ามาให้ หลังคาสะอาดครับเพดานสะอาด ได้ไฟส่องแผนที่มาครับ ได้ไฟส่องอ่านหนังสือบัตรตรงนี้ครับอยู่ตรงกลางครับ ครับสำหรับด้านหน้าถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกให้มาได้เยอะครับ เดี๋ยวเราไปลองชม feel นั่งหลังกันบ้างครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับรถเล็ก ๆ แบบนี้นั่งแล้วเป็นอย่างไรไปชมครับไป เอานะครับ เรามาอยู่ผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้กันแล้วนะครับสำหรับบอยตัวใหญ่ๆนะ ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะ แต่ว่าบอยรู้สึกว่า legroom กับ headroom เหลือไม่ได้เยอะ แต่ก็ยังเหลือแต่เหลือไม่ได้เยอะนะครับ แนะนำว่าใช้ขับ สอง คนกำลังสวยนะครับเราผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยน่าจะเป็นเด็ก ๆ หรือคนตัวเล็กๆนะครับนั่งจะเหมาะสมกว่านะครับ หมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งตัวใหญ่ๆอย่างบอยนั่งสองคนพอนะครับ นั่งสองคนกำลังสวยเลยนะครับ แต่นั่งได้นะครับเดินทางไกลๆได้ องศาของของเบาะนะครับ องศาของเบาะก็ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวลองปรับดู เบาะตัวนี้มันปรับพับได้นะครับ แบ่งเป็น สี่สิบ หกสิบ นะครับ ตัวนี้มันสามารถดึงพับมาได้ นะครับ สี่สิบ หกสิบ แต่ถ้าให้เลือกขอเป็นคนขับดีกว่านะมันจะนั่งสบายกว่านะครับ เบาะข้างหลังเป็นเบาะหนังครับ นะถึงเบาะหนังคุณภาพหนังก็โอเคใช้ได้อยู่ มีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีรอยฉีกขาด อ่ะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรครับ feel การใช้ตัวเกียร์ที่เป็นระบบของโหมดตัว M ที่เป็น manual เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างไปลองครับไป มาครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกัน พอเข้าเกียร์ถอยก็มีสัญญาณ parking sensor นะครับ เตือน เอาเท้าแตะคันเร่งแล้วรถพุ่งออกถือว่าใช้ได้ครับ ความไวของคันเร่งตอบสนองได้ได้รู้สึกว่าประทับใจโอเค การตอบสนองของเร่งถือว่าทำได้ดีครับ ช่วงล่างดีแน่นอนครับจากหลังจากลองลงทางขรุขระดูแล้ว ช่วงล่างใช้ได้ครับ ความสมบูรณ์ผมผมให้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ช่วงล่างใช้ได้เลย เดี๋ยวลองไปเหยียบกันดู แล้วก็จะลองใช้ตัวเกียร์ ที่เป็นเกียร์ตัว D ปกตินะครับ เดี๋ยวลองเหยียบดูนะ ก็เป็นสไตล์พันสองที่ไม่ได้หนืด ไม่ได้อืดนะ ถ้าเทียบกับยาริสแล้วบอยว่ามันพุ่งกว่ายาริสนิดนึงนะ พุ่งกว่ายาริสนิดนึง เดี๋ยวลองมาดูในโหมดตัว M กันบ้างครับ อ่า ครับ ตัวหน้าจอเห็นไหมครับ บอยลดเกียร์ นี่ อันนี้อยู่ที่เกียร์หนึ่ง มันก็จะค้างเกียร์ที่เกียร์หนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองครับ เราบอยจะลดเกียร์เพิ่มเกียร์ที่ paddle shift ที่พวงมาลัยดู เดี๋ยวลองดูครับ ดูสเต็ปเกียร์ นะครับ ลองที่เกียร์หนึ่งครับ แล้วเปลี่ยนเกียร์เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หกเป็นหก speed นะครับหก speed สำหรับเกียร์ manual นะครับหก speed ถือว่าใช้ได้ครับ เร่งแล้วรู้สึกขับมันอะขับสนุกกว่าเดิมถ้าใช้เป็นโหมด manual แล้ว เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะ feel นักแข่งในสนามมาเลยนะครับ ใช่ ถือว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคากันดีกว่า แล้วก็ยอดผ่อนนะครับ ว่าใครที่จะเป็นเจ้าของ Suzuki ตัวท็อปคันนี้ต้องผ่อนเท่าไหร่ ราคายังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ ซื้อสดไม่มี แวต ครับคันนี้ ไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ Suzuki Swift ปี สองพันสิบห้า นะครับ จด สิบหก นะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง RX ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตรงนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอยครับ add ไลน์ คิว อาร์ Code ไปมาครับ แล้วก็ทักเข้ามาหาบอย บอยดันให้ได้ออกทุกเคสครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคันนี้บอยขายท่านผู้ชมเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนสบายๆเพียง ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาทครับ ใครลูกค้าคนไหนนะครับ ท่านไหนเครดิตดีดูตารางนี้เลยครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า หก ปี สามจุดแปดเก้า และ เจ็ด ปี สี่จุดสองเก้า นะครับ คันนี้จัดเต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถครับ เครดิตดี เซ็นไฟแนนซ์อย่างเดียวไม่ต้องใช้เงินออกรถครับ คันนี้บอยดันได้เต็มที่แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้บอยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.